ส่วนวันนี้นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรสองรัฐมนตรีใหม่ก็เริ่มเข้าทำงานที่กระทรวงเป็นวันแรกครับ นายวิสุทธิ์ ศรีสุพรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเดินทางเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงการคลังครับและก็เริ่มทำงานในตำแหน่งใหม่หลังจากก่อนหน้านี้ได้เข้ามาช่วยงานเป็นที่ปรึกษานายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและยังเคยดำรงตำแหน่งอธิบดีหลายกรมในกระทรวงการคลังเช่นกรมบัญชีกลางกรมธนารักษ์กรมศุลกากรกรมสรรพสามิต ส่วนทางด้านของนายอำนวยปฏิเสครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถือฤกษ์ 6:30 น.เข้าทำงานที่กระทรวงเกษตรเป็นวันแรกโดยมีผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมารอต้อนรับพร้อมกับเผยว่าเบื้องต้นนั้นจะเข้ามาดูแลเรื่องหนี้สินเกษตรกรชนบทและความเดือดร้อนภาคประชาชนและโดยเฉพาะเรื่องยางพาราที่จะเข้าไปติดตามดูแลมาตรการต่างๆทั้ง 16 มาตรการที่คสช.และรัฐบาลจะให้ความช่วยเหลือชาวสวนยางและภาคธุรกิจยางแบบครบวงจรเพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็วหวังดึงราคายางพาราให้เพิ่มเป็นกิโลกรัมละ 60 บาทให้ได้ภายในสิ้นปีนี้ครับ